สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
แม่น้องสาวฮะกามาฮอดพี่น้อง
หากะมาฮอดเซโนเมื่อกี้นี่พี่น้อง
บอกกุ้งเพิ่นไปเอาเมื่อกี้นี่
ลูกชายไปหับเอาอยู่คิวพุ่นแหละพี่น้อง
แล้วก็มีของฝาก
กะ
ของฝาก
มานำพี่น้อง เป็นอันนั้น
เป็น เฮ็ดบด
เฮ็ดบด
เห็ดบดพี่น้อง
เฮ็ดบดพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นคือเฮาหรือบ่นะแม่
ได้มาถุงหนึ่งพุ่นแหละ
อันนี้พี่น้อง
จักเพิ่นเอิ้นเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้เฮ็ดบดสดๆเด้อพี่น้องอันนี้
สดๆเลย
อีพอไปหามามื้อเช้านี่พี่น้อง
บ่มีสารพิษหยังใด พ่อไปหามาแต่ดงพุ่นแหละพี่น้อง พอดีได้กระตาหนึ่งมาแล้วก็มาแบ่งปันกันให้ ไผให้สแปงแน่อยู่ในเฮือนนี่แหละเพิ่นยังบ่ได้มา
แบ่งกันคนละเล็กคนละหน่อย
ก็แบ่งให้เพิ่นข้างห้องแน่
แบ่งหลายคนพี่น้อง
ก็ใส่เสาอ้นแล้วก็สิให้ เฮือนพ่อวันนั่นแหละอันนี้เฮือนพ่อนัดนั่นแหละพี่น้อง
สแปงนำพี่น้องให้เพิ่น
สแปงแน่ 3-4 คนแบ่งเด้อพี่น้อง
กะได้หลายเติมนะมาเฮ็ดกะเต็มทงพังใหญ่บ่ได้แต่เฮา
หลายหั้นแหละ โอ้ก็เจ้าถามซื้อนำทางวะ
มาแบ่ง
มานำรถกะมีคนถามซื้อ
เพิ่นถามซื้อตัวใด ถามซื้อตัวใดไหม
อะไรก็แม่
ฮะเพิ่นว่าขายบ่110,000ว่าบ่แล้วบ่ได้ขายดอกว่ะ
ตัวใด เพราะว่าเฮ็ดดินมันยังอ่อนเด้พี่น้องเฮ็ดนี่นะ
อ่อนยังออนไลน์
ยังอ่อนหลายเนี่ยเฮาอันไปออมเลยเนาะออมใส่กบหรือว่าแกงหรือว่านึ่งจ้ำแจ่วก็ได้เนี่ยแซ่บพี่น้อง ก็เลยแบ่งมาเป็นถุงแบบนี้พี่น้อง
คือน้ำลายอยากคือกันในนี้ยังบ่ได้กินจักดีเลยพี่น้องมาเลยได้นี่
เจ้าของยังทันกินจำเนาะ
สุกบ่
เฮาเองกะเอาไว้กินหน่อยนึง
สุกอยู่บ่
เอาก็เอาไว้กินน้ำ
คนละเล็กคนละหน่อย ได้ของแซ่บๆก็เลยอยากเอามาให้ ปู่กับอัน
มาต้อนเอื้อต้อนน้องเลยพี่น้อง
ป้ากับแป้งได้กินน้ำพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิได้กินบ่เฮาสงสัยสิไปกินพุ่นแหละ
เนาะ
อยู่เฮือนน้องเขยพุ่นแหละเฮือนพ่อวันพุ่นแหละพี่น้อง
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังอันเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องกำลังโคเป็ดอากาศ เฮ็ดหลายอย่างดอกมีแต่
คนหลายอยู่บ่ลูก
หลายอยู่กะเฮากะสิเข้าไปเลยพี่น้องจังไดก็สิพากันเข้าไปเลย
น้องอนนท์
โอ้ยลูกหลานแม่เอา
กะ สิเอาของฝากไปให้เพิ่นเลยเฮ็ดบด
แพงลูกหล่ะ แพงลูกแพง อันนี้สบายดีซะลูก
น้องอนนท์ได้พี่น้อง
สบายดีซะลูกสบายดี
เตรียมกันเลยได้พี่น้องวันนี้ก็สิพากันเข้าไปเลยได้วันนี้ได้
เอาลูกเอา
ไปพี่น้องไป <laughs> สบายดี เด็กๆสบายดี
สวัสดีลุงป้านะ
สบายดี น้องมุก สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
สบายดี
สวัสดีจ้าป้าลุง
คนรอสบายดีจ้าน้องไอติมจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
จะจิลินนี่บ่อันเดน้องอนนท์
จากว่าเพียงคุณ
<laughs> ไปวันนี้เฮาสิไปซอยเวียกเฮือนปู่หวัน พิธีกำลังที่เริ่ม4 โมงพี่น้อง ไปอันครัวเป็ดครัวไก่พุ่นแหละ จักเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกิน ยังบ่ฮู้เด้ออันนี้ <laughs> แต่ว่าสิเอาของฝากมาให้อันป้าก่อนเนาะเราจั่งเข้าไป หาปู่หวันแล้วก็เอาของฝากเฮ็ดบดไปให้เพิ่นนำ <laughs> สบายดี หากะมาบ่ <laughs> มีแต่ผู้บ่าวพี่น้อง สบายดีน้องลุง ไปใช่ล่ะสิไปลิ้นแล้ววะนี่
เฮ็ด
ไปเล่นขี่เพื่อน
เออจ้า จ้า
ไปหาแล้วไปหาก็ออกนี่ พวกเขาไปป้า
สบายดี
ขอมุกขอบใจได้หลาย
ของสแปงหันอยู่ห้อง
ขอบใจเด้อป้าไว้ต่างหากอีกเลยเด้อเด้อ
เด้อ บ่เห็นคนเราก็เลยไว้ในห้อง
เป็นตุ่มนี่
เอ้ยอาบน้ำ
ได้ ได้จี้เขาจี้ให้อาบเนาะ
หาเอาได้ป่ะ
จะเคยอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
เลย
เออจี้เขาจี้แล้วแช่น้ำเรามาอาบนี่นะ จะมีสูตรแนวอื่นอีกบ่
เอาแต่เศร้า
เป็นหยังเกาะสแปง
มันเป็นตุ่ม
เป็นตุ่มบ่
นี่เต็มเบิดนี่นะ
บ่ได้ไปอันทานแผ่นหมอว่ามีแป้งอัน มันมีดอกแป้งอันรสอันเป็นตุ่ม
แป้งน้ำสันค่ะนี่
แป้งก็เขาบอก
คิตตี้คอยใส่
แม่น
เออจะชื่อมันว่าในไรได้ตอนอยู่ในห้องหมออยู่ในคลินิกได้ไหน
แต่ส่วนหลายเด็กหน่อยก็สิเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าผิวเพิ่นแพ้ง่ายเด้
โอ้ยขอบมกขอบใจเด้อเฮ็ดนี่เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
โอ้จะฟังพูดนะ
พูดหน้าตัวเองแกง
เซ็ตไปเลยนี่
แกงจะราคา
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่า
แกงอยู่ปากกาอย่าว่านะคลำ <laughs> เจ้ายังกินบ่ได้เด้
แม่ตัวฟังรู้จะเมฆเอ้ยแกงใส่ผักคะ
ว้าวซื่อๆก็บ่ได้ว่าสิกินเนาะ
ตกใจ
เออ อันนี้ให้อันป่าทงนึงแล้วจะไปให้ปูวันทงนึง ปันกันกินพี่น้องคนละทง
แม่กระตาลหนึ่งแบ่งปันกันกิน
ได้หลายเติบ
ได้ได้
เบิ่งน้องเมฆนะเบิ่งไกลๆนะเด้อ ขออนุญาตเบิ่ง
บ่เมียนขี้กระลำค่อยก่อน
บ่เห็นมืดมือโอ้ยกินหอดเด้หอดมาหน่อยเด้
เพิ่น
แต่ก็พี่น้องตาสั่งดีนะ หัวเพิ่นดำดำ
นี่แต่เพิ่นนี่แหละอนามัยอยู่แต่คอยอาบน้ำ
บ่เว้า
เป็นหาจะมาอยู่แล้วรถ
จะแปลงเพิ่นเก่งเด้เพิ่นเฮ็ด
ก็ย่านลานลูดบ่ได้
เอาอาบน้ำบ่นะฮะยังหยานเลยเด้เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้อาบให้เพิ่น
แป้งยังจืดอยู่ว่าแป้งคะ
อันคอยสิให้ลูกสาวส่งมาให้เพราะว่า โอ้ทงตีตัวนี้แม่เราใส่ทง
แป้ง ต้องไปทาเบิ่งแพทย์หมอเบิ่งพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยแบบแรกเกิดอะนะ
นาเรา
คือเบิ่งยังไม่ได้เท่ามาเลยนะ
เพิ่นผู้ไปหาได้มาส่วนนี้เพิ่นว่าใช้มือเพิ่นว่า
บ่ตัดบ่
พอดีเพิ่นอาบน้ำ
ตัดแล้วให้มันอุ่นก่อนวาดหนึงจะหน่อย
น้องเมฆ
บ่ให้เราหาประทานอาหารว่างก่อนบ่
มื้ออื่นบ่ป่าผูกแขนน้องเมฆ จักโมงอะ
เฮ็ดตอนแรก
ตอนแรกบ่
เพราะว่าไตเกยยังก็ยังบ่ได้ขายังบ่ได้ต้มได้
ตอนแรกตอนแรก
เดี๋ยวเราเฮ็ดตอนเช้าตอนแลงก็ตอนแลงแล้วแต่
แล้วแต่ความสะดวกนะเอาไปรับประทานอาหารว่างก่อนไปจังตัดเล็บไปเดี๋ยวน้องเขาสิตัดเล็บ
แล้วแต่ความสะดวก
ประทานอาหารตัวแม่ก่อน
ให้ เออ
<laughs> เอาห่อเลยพี่น้องวันนี้
หลาหน่อยจะนาที
ห่อเด็กน้อยเลย
มีแต่แพ้แป้งแพ้หยังอะไรเนาะ สิแพ้แป้ง
เอาเจ้าไดเอาก็สิพากันไปช่วยเวียกปูวันก่อนได้ปะนี้
บางทีก็แพ้ ห่อลายบ่หรืออะไรฮ้อน
มันบ่เกี่ยวกับห่อลายห่อน้อยแหละ
เพราะว่า4 โมงเจ้าไดก็สิเริ่มผูกแขนแล้วเด้พี่น้อง <laughs> เอา ก็ ปล่อยให้น้องเมฆเพิ่นกินนมพี่น้องเพิ่นอาบน้ำแล้วแล้วก็กินนมแม่ก็เลยพากันออกมาเลยก็สิไปช่วยเวียก <laughs> ย่ากับปู่ บ่ภาพสบายดี เจ้าฮักกะมาบ่
โอ้มาได้ประมาณ30 นาทีแล้วพี่น้อง ก็นั่งถ่ายนั่นหนึ่ง
เดี๋ยวไป นี่ก่อนเด้อไปช่วยเวียกปู่วันก่อน
เออ โอเค พอกุ้งไปใส่เลย
<laughs> เด้อยู่พู้นแหละเด้นี่บักกุ้งอยู่นี่แหละ บ่เห็นกันบ่นี่ ไป ไปล่ะยัง <laughs> ฝนก็มาตกนำพี่น้องจะมันชุ่มเย็นคักเนาะแม่ฝนตก <laughs> บ่กุ้งบ่ภาพเพิ่นหาตัวอยู่
แรงแล้วบ่ได้อยู่ละล่ะ ตกแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่
แล้ว
สบายดี
สบายดี ไปเอาน้ำเย็นให้น้องชายกินเด้อ
แต่งตัวงามแต่มื้อนี้ แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
กำลังไปหับ เออเฮ็ดบด
เอาของฝากมาให้เฮ็ดบด
นี่แหละเอาไว้นี่เนาะ
สบายดี
ก้อนเท่าไหร่ก็ได้
เจ้านาง
ขันเท่าไหร่
น้องน้ำ น้องหยังน้องปิ่นเนาะ จ้า <laughs> ป้าดหลายคนเลยพี่น้อง
เออจะได้กลัวเยี่ยม
มาหลายคนแหน่คนกระตุกอีก <laughs> ใส่ลูกใส่
อันนั้นเป็นอะไรโอมา
ห่านฝนกระตกอีกวันนี้
พากันเข้ามา
นี่สิมาจัดมาเอามาจัดมา
เฮ็ดพาขวัญพี่น้อง
ใช้เข่าฮะ
ข่าวนี้ได้สิ
บ่แล้วอันจัดมันก็ต้องมีเอาเงือเอาเข่าใส่คันแล้วก็เตรียมดอกไม้แล้วว่ะ
แม่นเนาะ ไม่ได้ใส่ อันนี้ก็ต้องมีเนื้อปูก่อนหรอเนาะ
มีในปูนี่มีในปูก่อน
จัดอันนี้จัดเครื่องใส่ผ้า อย่างใส่
ผ้าขวัญ
ผ้าขวัญ
พาขวัญ
เออ
พาขวัญผูกแขนพ่อหวันจักหน่อยพี่น้อง
ผ้าขวัญ
แม่ของนางตู่ได้เนาะ
แม่ของน้องตู่
แม่ของน้องตู่เด้อพี่น้องอันนี้เด้อ้
แม่ของน้องตู่เด อ น้องตู่ขอวงอะไรเมียขอวงแน่
น้องตู่พะวงเป็นอาจารย์สอนได้พี่น้องอาจารย์ทั้งวัวทั้งเมีย อาจารย์แม่เพชรเองนี่แหละติ๊ก
<laughs> ได้สอนอีแม่นำ
เคยสอนรถจักรเพิ่นเอา
เกือบกูตายตอนนั้นเนาะ ซอยนี้
เพิ่นสิไปเรียนรถแล้วก็แม่ก็ดึงทางหลังแก
ซอยไหนซอย
คนเดินโรงเรียนมสอง แม่ก็มาป้ารถอีกอ้อมในโรงเรียนนั่นเลย
โอ้ ย โอ้ยแบบเป็นตาหัวน่ะเขาคู่อยาก
ห้องเข่าไว้เป็น บ่ไปใช้ห้องบ่เข่านี่
เออได้
แต่แซ่อันนี้เลย
แพงมีบ่แพง
สบายดีพี่น้องเออแพงแพปูบ่
แพ้ปู
แม่นแพงพูด
แพ้ธรรมดานี่ก็ได้แล้ว
แพงธรรมดาก็ได้
ธรรมดาก็ได้เนาะ
เด้เด้เด้แพ้นี่นี่นี่น้อยเด้
เอาในผ้าห่มได้
ก็ได้สิเป็นเฮามาไปเป็นสิ
ฮะ บ่เอาแพดิ
เออเอาแพ้ก็ได้
แพมีบ่
แพ้บ่ได้ใส่มีบ่
เป็นยังอันนั้นก็ได้
บ่
อันนี้ลูกสาวบ่
สอง
โดย
เออ
มห้า
น่าดอกไม้
อยู่ไก่บ่ได้แล้วมีแต่เฮ็ดถุงหนึงมาฝากคนละถุงคนละ
บ่เออ
ของ
ถุง
อันนี้ค่ะของสตูเคโอเออสตูพะวง
เออ น้องตู่พอวง
น้องตู่พะวงเพิ่นเว้าครั้งแรกว่าเคโอเนาะเพิ่นเว้าซ่องเพิ่นเนาะ
เออ
มากุ้งเฮ็ดไข่ว่ากันเนาะ
อันนี้ K3 อันนั้น KO เอา
เออ
เอาไก่ออกมา
ได้กระติบข้าวสี่ติ๊บบ่
เข่าซีติ๊บน้ำซีจอกเนาะ
แม่นั่นแหละ
น้ำก็สี่จอก
น้ำก็บ่แม่นจอกก็ใส่อันนี้เลยแหละ
น้ำดื่มนั่นแหละแล้วนี่
น้ำดื่มเลยแหละก็ได้เฮงคัก
น้ำดื่มเลยน้ำของนี่เอา
ไข่แขน ไข่แขนเด้
ฮะ
ไข่แขน
มีครบหมดแล้ว
ไปแล้วเนาะนุ่นเห็นหมู่หลาย
นี่เฮามาเรียบร้อยแล้ว พอกันอยู่ดอกนี่
นี่ไก่กับพอวงเด้อครัวนี่
โอ้ยขอบอกขอบใจ
ไก่วง คนครัวงามอะไรเนาะ
คนครัวงามมาเลยไก่กับพี่น้องเลย
งามแล้วเราใส่ใจเรียบร้อยเด้อพอวง
สี่
คักเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วก็โจม
เหล้าขาวเขาก็มีบ่เนาะ
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็นเบี้ย
เหล้าขาว
เหล้า
ค่ะ
ก็ซื้ออยู่บ่
ขาว ต้องมีเหล้าเด้อเฮ้ย
เงินนางตู้นี่เอาใส่ในนี่ซะเนาะค้ำคูณค้ำคูณ
เออเงินน้อง คำคูณซาวมาซาวมาเด้อเฮ้ย ซาวมาซาวมา
เช้า
มา
เฮ้ยคันนั่นก็เบิ่ง
ด้านนี้หนุ่มๆกำลัง <laughs> คั่วอันเป็ดกันอยู่พี่น้อง <laughs>
วิวเจ้าร้ายกว่าข่อยอีกเดี๋ยวตอนนี้
ก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละ เบาภาพเพิ่นก็มาซอยนำ ชุ่มเย็นเนาะฝนตก
หายได้จะได้มันหายได้ตัวหนึ่งนะ
<laughs>
มีหน่อยไม่เดิน
อุดมสมบูรณ์
เอออุดมสมบูรณ์
เด้อขายนี่ได้อบัดนี้
ปกติ
น้องสาวเพิ่นแบ่งข้าว
ปกติมันตกมื้อนี้เลย
ข้างในก็อีแม่กับย่าน้อยเพิ่นซอยจัดอันนั้นพี่น้องพักขวัญเราก็เลยออกมาข้างนอก
เจ้ามาจากโมงนะ
ถ้าแต่11 โมงครึ่ง
จากโมงหมด
หอนประมาณบ่าย 1
11 โมงครึ่งปิดห้างปิดโมงกับบ่าย 1ฮอดเนาะ
เออไม่ได้ปิดให้พอกับในการขาย
เออขาย
เขาเจ้าขายต่อบ่
<laughs>
เอาพี่น้องกาคลิปนี้กาขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากซ่องน้องคอนสวรรค์ในเด้อจ้าพี่น้อง
ป่านไม่เคยใช้ส่งเจ้าหา
ฝากช่องน้องตู่พะวงให้เด้ออันนี้มันแม่น้องตู่เด้อเดี๋ยวมา จัดดอกไม้
มาเฮ็ดผ้าควันให้ประวัน
แม่นแหละ
ค่ะ
ลาไปก่อน
สาวหลานสาวเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง